ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเปโด อัลเมดารายงานว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลพลาดดีลในการคว้าตัวมอยเซส ไกเซโดกองกลางจากไบรตันตอนนี้พวกเขากำลังมุ่งความสนใจไปที่การเซ็นสัญญากับกอนซาโล อินาเซโอเซนเตอร์ฮาล์ฟของสปอร์ติ้งลิสบอนที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 45 ล้านยูโรและผู้เล่นก็พร้อมที่จะย้ายทีมในทันทีอีกด้วย เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าจนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะถอนข้อเสนอของพวกเขาที่ยื่นให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในการขอซื้อตัวมอยเซส ไกเซโดออกเลย และแน่นอนว่าตอนนี้ถ้าเชลซีต้องการตัวไกเซโดพวกเขาจะต้องจ่ายมากกว่า107ล้านปอนด์ที่พวกเขาใช้ไปกับเอนโซ เฟร์นันเดสในเดือนมกราคมและต้องมากกว่าข้อเสนอ111ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลที่ต้องสูงกว่ายอดนี้ถึง 20% เลยทีเดียว มีประเด็นที่น่าสนใจอีกแล้วสิเมื่อมิเกล เดลานีนักข่าวจาก The Independent รายงานล่าสุดว่าเชลซีกำลังพยายามที่จะเสนอผู้เล่นของพวกเขาและบวกกับยอดเงินในการขอซื้อตัวมอยเซส ไกเซโดไปด้วยเพื่อให้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพิจารณาในเวลานี้ สาเหตุที่เชลซีไม่สามารถที่จะยื่นข้อเสนอราคาที่สูงกว่าลิเวอร์พูลได้พวกเขาจะยื่นได้แค่110ล้านปอนด์นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาอาจจะไปละเมิดกฎ FFP ได้เช่นกัน ถึงว่าก่อนหน้านี้ทำไมเอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโคถึงบอกว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ถอนข้อเสนอที่พวกเขายื่นให้กับไบรตันสำหรับการขอซื้อตัวไกเซโดเลยจนถึงตอนนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเมื่อวานนี้ทั้งวันของลิเวอร์พูลหมดไปกับการพยายามโน้มน้าวใจของมอยเซส ไกเซโดให้ย้ายมาร่วมทีมกับพวกเขาแต่ถึงอย่างนั้นมันไม่เป็นผลอะไรเลยผู้เล่นยังคงอยากที่จะย้ายไปยังเชลซีและตอนนี้เชลซีเองก็กำลังขยับเข้าไปใกล้กับการปิดดีลในการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมได้แล้ว และเป้าหมายของเชลซียังคงเหมือนเดิมก็คือพวกเขาต้องการเปิดตัวไกเซโดก่อนเกมที่จะเล่นกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ส่วนในรายของโรเมโอ ลาเวียนั้นฟาบริโซ โรมาโนเชื่อว่าทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในการแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายนี้และมีรายงานว่าเชลซียื่นข้อเสนอที่อาจจะสูงถึง53ล้านปอนด์เพื่อให้เซาท์แฮมป์ตันยอมรับแต่ก็ปฏิเสธโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเข้ามาในช่วงท้ายของดีลนี้ไม่ได้เช่นกัน ส่วนตัวเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะได้ทั้งสองคนแล้วแต่ดูเหมือนว่าที่ลิเวอร์พูลยังไม่ถอยข้อเสนอออกจากไกเซโดถ้าตามที่เดวิดแมดด็อกบอกก็คือลิเวอร์พูลต้องการทำให้ฟีฟ่าและพรีเมียร์ลีกเห็นว่าเชลซีมีการใช้จ่ายอย่างถล่มทลายในช่วง8เดือนที่ผ่านมามากแค่ไหน และมันเป็นไปตามกฎแฟร์เพลย์และกฎกำไรและความยั่งยืนของลีกภายในประเทศด้วยหรือไม่ ส่วนในรายของลาเวียแม้ว่าผู้เล่นจะชอบที่จะย้ายมายังลิเวอร์พูลมากกว่าก็จริง แต่ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอถึง 55 ล้านปอนด์มากกว่าเชลซีที่ยื่น 53 ล้านปอนด์เพื่อซื้อเด็กคนนี้ เพราะเราก็เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยังไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงิน 50 ล้านปอนด์เลยก่อนหน้านี้ มิเกล เดลานีจาก The Independent รายงานว่าเชลซียังคงมีความมั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาจะพลิกสถานการณ์และคว้าตัวมอยเซส ไกเซโดมาได้ในที่สุด แม้ว่าลิเวอร์พูลจะตกลงเรื่องเงินของนักเตะกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้แล้วก็ตาม โดยเชื่อว่าพวกเขามีข้อเสนอที่เหนือกว่าสำหรับนักเตะรายนี้ และพวกเขาสามารถเอาชนะสโมสรแห่งแอนฟิลด์ได้ในราคาใหม่ที่พวกเขากำลังเตรียมที่จะยื่นในเวลานี้ เชลซีได้ติดต่อไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของไกเซโดและได้ขอให้นักเตะชะลอการเดินทางไปยังสโมสรลิเวอร์พูลที่มีกำหนดการเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้แล้ว และดูเหมือนว่าผู้เล่นยังคงอยู่ในลอนดอนเลยในตอนนี้ และจนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่บรรลุข้อตกลงในเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเลยด้วยซ้ำ ซาชา ทาโวลิเอลี่ยืนยันเชลซียื่นข้อเสนอเงินจำนวน 50 ล้านปอนด์ตามที่เซาท์แฮมป์ตันต้องการแล้ว และเซาท์แฮมป์ตันตกลงยอมรับข้อเสนอแล้วสำหรับการขอซื้อโรเมโอลาเวีย โดยลาเวียจะเซ็นสัญญากับเชลซีในระยะเวลา 5 ปี พร้อมตัวเลือกออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี แน่นอนว่าเป็นเรื่องจริงที่ลาเวียอยากที่จะย้ายไปลิเวอร์พูลและข้อเสนอนาทีสุดท้ายของลิเวอร์พูลสำหรับการขอซื้อลาเวียนั้น ก็เป็นเรื่องที่ไม่อาจที่จะมองข้ามไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน Tactically Matt รายงานว่าโรเมโอลาเวียคาดว่าจะย้ายออกจากเซาท์แฮมป์ตันภายในสิ้นสัปดาห์นี้ สิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างรวดเร็ว และเขาได้กล่าวคำอำลากับผู้เล่นและทีมงานบางคนไปแล้ว เนื่องจากเขาจะไม่กลับมาที่สโมสรในสัปดาห์หน้าอีกต่อไป ลาเวียเชื่อว่าเขาจะไม่ใช่ผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันอีกต่อไปแล้ว และจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมในเกมที่จะพบกับนอริชซิตี้ในวันพรุ่งนี้อีกด้วย โรเบโต เดแซบี้นายใหญ่ไบรตันทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผยว่าตนลืมมอยเซสไกเซโดไปแล้วตอนนี้ หลังนักเตะจ่อย้ายทีมเต็มแก่ ลิเวอร์พูลและเชลซีกำลังต่อสู้แย่งลายเซ็นไกเซโดอย่างดุเดือด โดยฝั่งหงแดงสามารถบรรลุข้อตกลงกับไบรตันในดีลนี้ได้แล้ว ด้วยมูลค่ารวม 110 ล้านปอนด์ ซึ่งจะเป็นการปาหน้าเชลซีที่พยายามตามจีบนักเตะมาตลอดหลายเดือน แต่ไม่สามารถตกลงค่าตัวกับต้นสังกัดของนักเตะได้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าฝั่งสิงห์บลูเริ่มที่จะมีความหวัง เมื่อล่าสุดฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่ากองกลางเอกวาดอร์วัย 21 ปีต้องการย้ายไปเชลซีเท่านั้น ผมลืมมอยเซสไปแล้ว เดซบี้กล่าวในแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาล 2023-2024 ผมภูมิใจในผู้เล่นที่เรามีอยู่ในทีม เราต้องพัฒนาต่อไปให้เครดิตไปที่สโมสร สโมสรที่ใหญ่กว่าสามารถซื้อผู้เล่นของเราได้ แต่พวกเขาไม่สามารถซื้อจิตวิญญาณของเราได้ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ 12 สิงหาคม 2566 Official เอเวอร์ตันคว้ายูเซฟ เซอร์มิตีกองหน้าดาวรุ่งชาวโปรตุเกสจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยราคา 15 ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 Official อาร์เบไลป์ซิกคว้ากาสเตโล ลูเกบาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสจากโอลิมปิกลียงด้วยราคา 30 ล้านยูโรบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 เชลซียังคงไม่ยอมแพ้กับการล่าตัวมอยเซสไกเซโดกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนถึงแม้ไบรตันตอบตกลงขายนักเตะให้ลิเวอร์พูลเรียบร้อยที่ราคา 111 ล้านปอนด์ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ไกเซโดแจ้งกับลิเวอร์พูลว่าตัวเขาต้องการที่จะย้ายไปเชลซีเท่านั้นซึ่งนั่นทำให้สิงห์บลูพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้ไบรตันพิจารณาอีกรอบเพื่อเอาชนะหงส์แดงข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน พร้อมกันนั้นเชลซีได้ตัดสินใจล้มแผนคว้าตัวไทเลอร์อดัมกองกลางชาวอเมริกันของลีดส์ยูไนเต็ดเพื่อโฟกัสไปที่การล่าตัวไกเซโดแข่งกับลิเวอร์พูลถึงแม้อดัมผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายเรียบร้อยและเตรียมเซ็นสัญญาเป็นแข้งสิงห์บลูก็ตามข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ล่าสุดลิเวอร์พูลเตรียมที่จะเดินออกจากการแข่งขันแย่งชิงตัวไกเซโดขณะที่เชลซีเปิดฉากคุยกับไบรตันโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องข้อเสนอชิ้นใหม่ที่กำลังจะยื่นไปให้พิจารณา ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ข้อเสนอชิ้นใหม่ของเชลซีในการล่าตัวไกเซโดน่าจะมีมูลค่า 111 ล้านปอนด์เท่ากับที่ลิเวอร์พูลยื่นให้หรืออาจจะมากกว่านั้นข่าวจากเดลี่เทเลกราฟ เท่านั้นยังไม่พอสิงห์บลูใกล้บรรลุข้อตกลงกับเซาท์แฮมป์ตันในการคว้าตัวโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งชาวเบลเยียมซึ่งเป็นแข้งเป้าหมายของลิเวอร์พูลเช่นกันได้อีกรายข่าวจากสกายสปอร์ต แฮร์รี่เคนยอดดาวยิงท็อตแนมฮอสเปอร์เดินทางถึงเมืองมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยก่อนปิดดีลย้ายซบไปมิวนิกข่าวจากฟลอเรียนแพทเทนเบิร์ก เคนผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายเบื้องต้นเรียบร้อยและตอนนี้กำลังครับการตรวจร่างกายส่วนสุดท้ายที่เซเบอร์เนอร์สตาเซอร์สนามซ้อมของเสือใต้ข่าวจากฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กโดยเคนจะเซ็นสัญญากับไบเยิร์นมิวนิกในวันเสาร์นี้ซึ่งเป็นดีลที่เซ็นกันยาวถึงปี 2027 ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน แมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับคิงลี่โกมันปีกตัวจี๊ดชาวฝรั่งเศสของไบเยิร์นมิวนิกทว่าเสือใต้ไม่เล่นด้วยพร้อมปิดประตูย้ายทีมของดาวเตะวัย 27 ปีข่าวจาก RMC Sport อย่างไรก็ตามเรือใบสีฟ้ามีความคืบหน้าในการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับเชเรมี่โดกูปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมของแรนส์โดยตอนนี้พวกเขามองโดกูกับลูคัส ปาเกตากองกลางทีมชาติบราซิลของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็น 2 เป้าหมายหลักข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน แอสตันวิลล่ายื่นข้อเสนอให้กาลาตาสรายพิจารณาอย่างเป็นทางการเพื่อขอยืมตัวนิโคโล ซานิโอโลกองกลางตัวรุกทีมชาติอิตาลีมาใช้งาน1ฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดปีหน้าที่ราคา 20 ล้านยูโรบวก add-on 7 ล้านยูโรข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน โดยในข้อเสนอดังกล่าวสิงห์ผงาดตกลงที่จะจ่ายเงิน 3 ล้านยูโรให้กาลาตาสราย เพื่อเป็นค่ายืมตัวซานิโอโลด้วย ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ฟูแล่มใกล้ที่จะได้ตัวอาดามาตราโอเร่ปีกดาวดังวูฟแทมตันวันเดอร์เรอร์มาร่วมทัพแบบฟรีๆ หลังมีความคืบหน้าในการเจรจาเรื่องสัญญากับนักเตะ ข่าวจากดีแอตเลติก จอร์จี้มามาดัสวิลลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียของบาเลนเซีย อยู่ในลิสต์ที่เรอัลมาดริดต้องการตัว เพื่อเอามาทดแทนติโบกูตัว โกมือหนึ่งชาวเบลเยียม ที่เจ็บหนักจนต้องพักแข้งยาวหลายเดือน ข่าวจากลีเลโว บาร์เซโลนากลับมาล่าตัวชูเอากันเซโลฟูลแบ็กจอมบุกชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้ง โดยมีการเจรจากับทั้งเรือใบสีฟ้าและเอเย่นของนักเตะ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน อินเตอร์มิลานหวนกลับมาให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเทฟโวชโลบา กองหลังเชลซีอีกครั้ง โดยสิงห์บลูตั้งค่าตัวดาวเตะวัย 24 ปีไว้ที่ 25 ล้านยูโร ข่าวจากเจลูกา ดิมาซิโอ อย่างไรก็ตามอินเตอร์มิลานตัดสินใจออกจากการแข่งขันแย่งชิงตัวโฟลารินบโลกัน กองหน้าเนื้อหอมชาวอเมริกันของอาร์เซนอลเรียบร้อย เนื่องจากสู้ค่าตัวที่ไอ้ปืนใหญ่ตั้งเอาไว้ไม่ไหว ข่าวจากเกาโชแมกาโต อูนิโอนเบอร์ลินเปิดฉากเจรจากับอินเตอร์มิลานถึงโอกาสคว้าตัวโรบินโกเซนแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมนี โดยตอนนี้การเจรจามีความคืบหน้าทุกฝ่าย ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ขณะที่งูใหญ่เล็งดึงคาร์ลอส อัลกุสโตแบ็กซ้ายชาวบราซิเลียนของมอนซามาแทนโกเซนข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมที่เก็บเนย์มาร์กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียนไว้กับทีมต่อ หากตกลงค่าตัวกับบรรดาสโมสรที่อยากได้ดาวเตะจอมลีลาวัย 31 ปีไม่สำเร็จ ข่าวจากเลอกิฟ แหล่งข่าววงในของปารีสแซงต์แชร์กแมงยืนยันว่าอุสมานเดมเบเล่ปีกจรวดทีมชาติฝรั่งเศสจะจรดปากกาเซ็นสัญญา ย้ายจากบาร์เซโลนาซบเปแอสเชถึงปี 2028 เรียบร้อย ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน เฟเนบาเช่ตกลงคว้าตัวเจนกิสอุนแดปีกทีมชาติตุรกีของโอลิมปิกมาร์เซย์ได้เป็นที่เรียบร้อย โดยนักเตะเตรียมออกเดินทางไปตรวจร่างกายเร็วๆนี้ ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ